สวัสดีค่ะชาวราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบค่ะ หมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot นะคะ เข้ามาถึงเดือนตุลาคม 2566 แล้วจ้าทุกคนนะคะ กับเรื่องของการทำนายดวงนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็การเสริมดวงนะคะ ใครที่อยากดูความรักนะคะก็กดดูเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยนะ จะมีคลิปแยกนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดทุกๆการเสริมดวง ทุกๆการทำนายดวงนะคะ อ่ะทีนี้ นะ เรามาเริ่มดูจากเรื่องของการงานดูซิชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้าง นะ ดูซิ เอ้าชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง ดูซิ ว้าวชาวราศีธนู เรื่องของการงานคือมันมีลุ้นมากๆเลยนะคะลุ้นที่จะ มีแจ็คพอตเรื่องของงานหรือถ้าเกิดว่าใครขายของอะไรแบบนี้ค่ะก็ อยู่ๆก็ขายได้อยู่ๆก็ขายได้เยอะมากๆเลยนะคะคือจริงๆเอาจริงๆเรื่องของงานชาวราศีธนูคือลุ้นวันต่อวันจริงๆนะ <laughs> บางวันก็ดีบางวันก็เหนื่อยหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะแต่ต้องไปดูไพ่ใบต่อไป ปลอบใจตัวเองค่ะที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะงานหนักงานเหนื่อยหรือว่ามันเหนื่อยใจมากๆเลยเรื่องของการงานหรือแม้แต่คุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วรู้สึกว่ามันปวดหัวไม่เป็นไปตามที่เราคิดหรือหลายอย่างมันยังคงแบบอึกอักอยู่นะคะเรื่องของการงานแต่หลังจากนี้ปลอบใจตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ชาวธนูเป็นแบบนี้ นะว้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เรื่องของการงานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะชาวราศีธนูเรียกว่าเฮงมากเรียกว่าโชคดีมากๆเรียกว่าปังปุริเย่มากๆเลยค่ะเรื่องของการงานคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างเสมอนะคะมีโชคลาภเกี่ยวกับการงานหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะสำหรับบางคนที่ ทำงานประจำหรือว่าได้ทำงานร่วมกับหลายๆคนมีผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปสิ อย่าทำอะไรค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะชาวราศีธนูชอบมากๆเลยของเสี่ยงๆเนี่ยทำงานเสี่ยงๆหรือทำงานเฉพาะด้านหรือทำงานที่หลายๆคนเขา ไม่ค่อยได้ทำกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นงานเก่งเฉพาะด้านเนาะไปได้ดีแต่ให้ระวังนิดนึงนะคะอาจจะ เสี่ยงอุบัติเหตุได้อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะทำงานตกหล่นแบบนี้นะคะ นะหรือว่าได้รับมอบหมายให้ได้ทำงานแบบโอ้โหหนักๆมากๆเลยแต่เราก็ทำได้ดีนะเพียงแค่ว่าให้ระวังแค่นั้นเองนะคะ นี่ไงโอ้โหเรื่องของการงานหลังจากนี้ฟ้าสางฟ้าสวัยมากเลยค่ะนะคะ หลังจากนี้เรื่องของการงานชาวราศีธนู ช่วงแรกๆมันอาจจะยังแบบลุ้นไปก่อนว่าวันนี้จะได้ยอดเยอะไหมสำหรับคนที่ขายของ หรือสำหรับคนที่ ต้องพบปะลูกค้าหรืออะไรเกี่ยวกับการขายเนี่ยค่ะ จะได้ยอดเยอะไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ลุ้นวันต่อวัน แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ว่ามีอะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลย บอกเลยว่างานมีความโชคดีปังมากๆนะคะปังมากๆบางคนอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมมีโอกาส หรือบางคนอยากจะเข้าไปขอ เพิ่มเงินเดือนอะไรต่างๆกับหัวหน้าเนี่ยค่ะ ก็ปังอีกเช่นกันนะคะ ชาวราศีธนูโชคดีมากๆเลยนะ ทีนี้ ชาวราศีธนูสาธุเอานะคะ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริง ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ตกมาเดือนนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเงินกันค่ะ ชาวราศีธนู การเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 เรื่องของการเงินยังคงคิดเยอะอยู่ <laughs> ยังคงคิดเยอะอยู่ ยังคงปวดหัว หรือว่ายังคงจะต้องวางแผนเยอะ อยู่ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องงานดีอยู่ แต่ก็อย่างว่าแบบมีรายจ่ายเยอะ มีเข้ามันก็มีออกประมาณนี้ค่ะ จะปวดหัวอยู่นิดนึงนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะ หรือคนที่หรือเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่มันจ้องจะตามหลังมาเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้ชาวราศีธนูจะต้องได้ใช้จ่ายนะ ล้มทั้งยืนเลยอ๋อย ให้ระวัง ให้ระวังนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่ขึ้นมาปุบปับฉับพลัน ต้องได้ใช้จ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องจ่าย แต่มันจะเป็นเรื่องใหม่ๆ ที่เข้ามาแบบปุบปับเลย ไม่ได้ตั้งตัวเลยอย่างนี้ค่ะ ได้ใช้จ่ายออกไป ได้เสียเงินประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าค้าขายเนี่ยได้เงินนะ ได้เงินนะคะ แสงสว่าง แนะนำว่าชาวราศี ธนูยังคงมีแสงสว่างอยู่ค่ะ เรื่องของงานเงิน แต่ว่ามันอาจจะสว่างนิดนึง แต่ช่วงนี้ค่ะ เรื่องของการเงิน ถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนนะคะ ให้เติมได้เลย เห็นไหม มีเทียนแท่งเดียว แต่ก็ถ้าเกิดว่าเอาเทียนหลายแท่งมาเติมเติมเติมต่อกันไป ก็จะมีโอกาสขยับขยายหน้าที่การงาน ขยับขยายเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูเป็นคนที่ แบกรับภาระเยอะมากๆเลย ทั้งภาระของตัวเอง ทั้งภาระของคนอื่นที่ตัวเองเอามาแบก แต่ถามว่ามีความสุขไหมก็เต็มใจที่จะแบกนั่นแหละค่ะ นะคะ ดูสิ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไป ดูเรื่องของการเสริมดวงบ้างนะคะ เพราะมีแต่ไพ่วิญญาณขึ้นมา มีแต่ไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นมา เรื่องของการเงินอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่ตัวเองนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ไปดูสิ เรื่องของสุขภาพชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพนะคะ สุขภาพตัวเองไม่เท่าไหร่หรอก แต่สุขภาพผู้สูงอายุอย่างนี้ค่ะ จะ อาจจะมีปัญหานี่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะนิ้วล็อกค่ะ ปวดมือนิ้วล็อก นี่ สุขภาพไม่คิดอะไรมากค่ะ ปวดหัวกับเรื่องเงินอย่างเดียว ช่วงนี้มีแต่รายจ่ายนะ <laughs> ช่วงนี้มีแต่รายจ่าย ดูสิว่า สุขภาพเหรอคะ ไหนขึ้นมาอีกแล้วให้ระวังของร้อนฟืนไฟเกี่ยวกับมือขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็หนึ่งเลยค่ะ อาจจะปวดต้นคอ ปวดต้นคอ ปวดสายตานะคะ ปวดขานะ ที่ขึ้นมาชัดที่สุดเลยนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ ชาวราศีธนูจะมีไหมนะ โชคลาภนี่ ดูสิ โชคลาภ โชคลาภเหรอ จะมีก็ตรงที่ว่ามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนั่นแหละค่ะ คือชาวราศีธนูเป็นคนที่คิดใหญ่ฝันใหญ่มากๆเลย แต่ว่าก็มีความมุ่งมั่นนะ โชคลาภอาจจะมีโชคค่ะ มีโชคมาจากไหนมาจากตัวเองทำล้วนๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องงานค่ะ คือมันไม่ใช่โชคลาภแบบฟุกๆที่แบบถูกหวยอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะเป็นโชคลาภที่เราตั้งใจทำแล้วบังเอิญว่ามันสำเร็จประมาณนี้ เราตั้งใจทำหรือเราลุยเรื่องงานแล้วสำเร็จขึ้นมาโดยที่เราไม่คาดหวังเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราก็ทำสำเร็จนะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องคนค่ะ คือคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราไม่ว่าเราจะมีปัญหา หรือว่าต้องการใครสักคน หรือมีเพื่อนหรือมี connection ที่ดี นะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเราหนุนเรานะคะ ดูสิ ถึงแม้ว่าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้ยเราเหนื่อยเหลือเกิน เราเพลียมากๆเลยเรื่องของการงาน รวมทั้งเรื่องของเงินด้วย เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องการใครสักคน ก็มีใครสักคนเข้ามาให้เรา มาให้กำลังใจเรา เข้ามาช่วยเหลือเราอยู่ดี ทั้งคนที่เก่งอยู่แล้ว ทั้งคนที่ไม่ได้เก่งแต่กำลังใจดีมากๆ แบบนี้เลยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เรื่องของโชคลาภ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การเสริมดวงนะคะ การเสริมดวงจะเป็นอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะทำให้ดวงเฮงดวงปังดวงดีขึ้น การเสริมดวงค่ะ ชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้ ไปถวาย มีดโกนหนวดค่ะ นะ เพื่อขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหา นะ หรือว่า ไปล้างห้องน้ำวัดก็ได้ค่ะ ไปเคลียร์ไปล้างอะไรต่างๆ ไป ขจัดอุปสรรค ขจัดเจ้ากรรมนายเวร ขจัดอะไรต่างๆ ที่มันยังเป็นทำให้ชีวิตของเราไม่ราบรื่นนะคะ ดูสิ นี่ไง ถวายของมีคม ถวายอุปกรณ์ การตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรืออุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้นี่ค่ะ เห็นแต่มีด ช่วงเดือนนี้ค่ะ สวดมนต์นะ สวดมนต์แล้วก็ไปถวาย มีดโกนหนวดนะคะ เลยค่ะ เพราะเห็นแต่มีดนะในช่วงเดือนนี้ ทีนี้ใครที่แบบอยากจะให้ยอดขายมันดีกว่านี้ หรือว่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ราบรื่นขึ้นกว่านี้ หรืออยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาเห็นเราเป็นลูกรักหน่อย ไม่ใช่ว่า คุยกันไปแล้วก็ หนักใจไปทำงานเหมือนไปออกรบแบบนี้